ข้อที่สิบแปด ถ้าหนึ่งส่วนแปดมีค่าเท่ากับ หนึ่ง หารด้วยสองบวกสอง root a บวก root a บวก root a บวก root a ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด เขาอยากให้เราหาค่าของ a อ่ะงั้นพี่ก็มาดูก่อน เขาให้เงื่อนไขนี้มา เราต้องหาค่า a ออกมาให้ได้ น้องก็ดูว่าหนึ่งส่วนแปดมันเท่ากับหนึ่งส่วนก้อนใหญ่ๆก้อนนี้ ซึ่งด้านบนมันเหมือนกันแล้วค่าเท่ากันแปลว่าด้านล่างก็ต้องมีค่าเท่ากัน พี่ก็จะได้ว่าแปด มีค่าเท่ากับ สองบวกสอง root a บวก root a บวก root a ไปเรื่อยๆ แล้วพอได้อย่างนี้เสร็จ พี่จะลบสองออกจากทั้งสองฝั่งของสมการ โอเคนะเราเขียนสมการเดิมมาก่อน แล้วเราก็ลบสองออกจากทั้งสองฝั่งของสมการข้อนี้จะใช้ความรู้เรื่องสมการด้วยนะดังนั้นถ้าใครยังไม่รู้ก็ไปเรียนในบทสมการก่อนแล้วกลับมาดูกันใหม่ อ่ะฝั่งซ้ายจะเป็นแปดลบสองเหลือหก ส่วนฝั่งขวาบวกสองกับลบสองจะตัดกันหายไป เหลือแค่สอง root a บวก root a บวก root a ไปเรื่อยๆแล้วหกมันเท่ากับสองคูณก้อนก้อนนี้พี่อยากให้สองที่คูณข้างหน้ามันหายไปพี่ก็ทำการหารด้วยสองทั้งสองฝั่งของสมการ พี่ก็จะได้ว่าฝั่งซ้ายหกหารสองคือสามฝั่งขวาสองกับสองตัดกันไปเหลือแค่ root a บวก root a บวก root a ไปเรื่อยๆ พอพี่มีกรณที่สองหรือ root อย่างเงี้ย พี่ก็เดาดีกว่าพี่อยากให้ตัวนอกสุดมันหายไปพี่ก็ต้อง ยกกำลังสองทั้งสองฝั่ง สามเราก็ต้องยกกำลังสองของฝั่งใช่ไหมสามกำลังสองก็เป็นเก้าส่วนฝั่งขวา น้องลองมอง ถ้าเรายกกำลังสองเข้าไป กำลังสองกับรูทตัวนี้มันก็จะตัดกันหายไป ก็จะเหลือว่าเก้ามีค่าเท่ากับ a บวก root a บวก root a ไปเรื่อยๆพอเราได้อย่างนี้เสร็จ น้องก็ต้องดูว่า อ่ะพี่เขียนเองนี้แล้วกันจะได้ไม่เหมือนกัน ไอ้ก้อนก้อนเนี้ย root a บวก root a บวก root a ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็คือ ค่าของอันนี้นี่นา ซึ่งเรารู้นี่ว่ามันมีค่าเป็นสามพี่ก็แทนเลยว่าอันเนี้ยคือสาม พี่จะได้ออกมาว่า เก้า มีค่าเท่ากับ a บวกสาม ดังนั้น a ก็เลยมีค่าเป็น หก ข้อนี้ตอบ a มีค่าเป็น หก สรุปนะ ข้อนี้เราจะใช้ความรู้เรื่องสมการ ก่อนอื่น พี่ก็ดูว่าถ้ามันเป็นหนึ่งส่วนแปดเท่ากับหนึ่งส่วนก้อนใหญ่ๆก็ด้านล่าง ด้านบนเหมือนกัน ค่าเท่ากัน ด้านล่างก็ต้องเท่ากัน เสร็จแล้วพี่ก็ลบสองออกจากทั้งสองฝั่งของสมการ พี่จะได้ว่า หก เท่ากับสอง root a บวก root a บวก root a ไปเรื่อยๆ แล้วพี่ก็ทำการหารด้วยสองทั้งสองฝั่งของสมการ พี่จะได้ออกมาว่า สาม มีค่าเท่ากับ root a บวก root a บวก root a ไปเรื่อยๆ แล้วพี่ก็ลองยกกำลังสองทั้งสองฝั่งดู เพราะพี่อยากให้ root ด้านนอกเนี่ยมันหายไป พี่ก็จะได้เป็น สามกำลังสองหรือ เก้า จะเท่ากับ a บวก root a บวก root a ไปเรื่อยๆ ซึ่ง root a บวก root a ไปเรื่อยๆ เนี่ย มันก็คือบรรทัดเมื่อกี้ที่เรารู้นี่ ว่ามันมีค่าเท่ากับ สาม พี่ก็แทนเข้าไปว่าก้อนเนี้ยมันคือ สาม พี่จะได้มาว่า เก้าอ่ะมันมีค่าเท่ากับ a บวกสาม ดังนั้น a เดียวก็เลยต้องตอบว่ามีค่าเป็น หก
กินแท่งนี้นะกัน โห สอนต่อก็ได้